อีพ่ออีพ่อมีหยังจ้ะ
คือมื้ออื่นพระจันทร์สิเป็นสีเลือด พ่อสิพาเจ้าเฮ็ดพิธี
พิธีหยังจ้ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า คืนจันทร์สีเลือดเป็นคืนแห่งอำนาจ เจ้าสิต้องเฮ็ดพิธีแส่น้ำกลางแจ้งเพื่ออาบแสงจันทร์ ขอให้ผีฟ้าซอยปกป้องคุ้มครองเจ้าจากอีปอบ
แล้วมันสิได้ผลบ่จ้ะ
แสงจันทร์สีเลือด สิซอยให้ผีฟ้ามีอำนาจหลายเจ้าบ่ต้องย้านดอก
นี่บ่ วิธีที่สิใส่หยุดกู ถ้าคิดว่าเฮ็ดได้ก็เฮ็ด แต่มันบ่มีประโยชน์ เพราะมึงนั่นแหละ ที่สิตายเอง
อีพ่อว่า มันสิได้ผลอีหลีบ่จ้ะ
พ่อบ่ฮู้ พ่อก็บ่เคยเฮ็ด แต่พ่อเชื่อคำคนเฒ่าคนแก่
แต่ข่อยย้านว่า เฮ็ดแบบนี้สิเป็นการเอิ้นให้ผีปอบมาหลายกว่า
ถ้าเจ้าได้รับพลังบุญ พี่อยู่ไสก็เฮ็ดหยังเจ้าบ่ได้
อีพ่อ แต่ข่อยย้านอีพ่อ
งามตา พ่อบ่ย้าน เจ้าก็ต้องบ่ย้าน
พระจันทร์สีเลือดเป็นตาย้านวะละจ้าเห็นเขาว่าคืนนี้เฒ่าเวียงสิเฮ็ดพิธีกัน
เออแม่นเห็นเขาบอกว่า มันสิซอยส่งพลังให้ร่ำรวยอีหยังนี่ล่ะ
อุ้ยอีหลีติเดี๋ยวข่อยก็สิพาลูกพาผัวข่อยมาคือกัน
มึงคิดว่ามึงสิพามันหนีจากกูพ้นบ่
งามตา หอมบอ
พิธีอับปรีนี่ ซอยลูกมึงบ่ได้ดอก ในเมื่อมึงว่อนหอความตาย กูก็สิให้มึง
ป๊อป
อีบุญกอง
เลือด เลือด อยากได้เลือด